สวัสดีครับ ผมออส WATCHARA นะครับ วันนี้นะครับผมก็มาพร้อมกับตัวโคมไฟโซลาร์เซลล์ที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับ เพราะได้รับความนิยมนะครับจากผู้ใช้งานนะครับหลากหลายมากแล้วเพราะว่า ตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ออกมาแบบหลากหลายรูปแบบมากนะครับ วันนี้ผมนำเสนอของแบรนด์ Modi solar นะครับแล้วก็เป็นรุ่นนะครับยอดนิยมด้วยราคาที่ไม่แรงนะครับ ด้วยราคาที่หยิบจับได้ง่ายนะครับ ฝั่งนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็น Modi solar นะครับรุ่น 30 วัตต์นะครับเป็นโคมไฟถนนนะครับ30 วัตต์นะครับ ส่วนข้างๆอันนี้ตรงนี้ครับอีกฝั่งหนึ่งนะก็ หน้าตาคล้ายๆนะครับตัวนี้รุ่น 50 วัตต์นะครับ เป็นรุ่น 50 วัตต์ตอนนี้ผมให้สังเกตนะครับตัวสติ๊กเกอร์นะครับตอนนี้ 30 วัตต์จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้ 50 วัตต์จะเป็นสีส้มนะครับเพื่อให้สังเกตได้ง่ายนะครับวันนี้เป็นสีนี้นะครับถ้าวันหน้าเปลี่ยนสียังไงต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายส่วนสินค้าที่อยู่ด้านในนะครับหลังจากที่เราแกะกล่องออกมาเนี่ยเราจะพบกับอะไรบ้างนะส่วนแรกเลยคือโคมนะครับโคมแบบนี้ นะครับคือตัวโคมและด้านหลังเป็นโซลาร์เซลล์ นะครับด้านหน้าเป็นโคมนะครับตรงนี้เป็นเม็ด LED นะครับเม็ด LED นะครับส่วนแถบตรงนี้นะครับมี กลมๆนี้นะครับคือไฟแสดงสถานะการชาร์จนะครับแล้วก็ปุ่มสีเขียวๆเนี่ยคือปุ่มเปิดปิดนั่นเองนะครับมีปุ่มเดียวนะครับเปิดปิดใช้งานนะครับแค่นี้เลยรุ่นนี้นะครับใช้งานง่ายถ้ากดแล้วนะครับมันก็จะสว่างประมาณนึงนะครับหลังจากนั้นมันจะเช็คว่าตอนนี้แสงเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าตอนนี้ผมอยู่ในห้องนะครับหรือว่าตอนนี้ถ้าจะอยู่ข้างนอกนะครับแล้วมีแสงอาทิตย์มาตกกระทบตัวโซลาร์เซลล์หรือว่ามีแสงมากระทบโซลาร์เซลล์นี่นะครับ โซลาร์เซลล์จะมองว่าตอนนี้สถานะเป็นกำลังชาร์จไฟส่วนแสดงสถานะชาร์จก็จะขึ้นกระพริบแบบนี้นะครับเป็นจังหวะนะครับอย่างนี้นะครับถ้าสมมุติว่า ถ้ามืดนะสมมุติถ้ามืดจะเกิดอะไรขึ้น สมมุติถ้ามืดหรือว่าไม่มีแสงมาตกกระทบตัวโซลาร์เซลล์นะครับตอนนี้นะผมไม่ได้กดอะไรเลยนะผมจับแค่ตัวโคมไว้นะครับ ถ้าผมเอากระดาษนี้ปิดนะครับเพื่อให้โคมมันมืดเพื่อให้โซลาร์เซลล์มันมืด นะครับแบบนี้ ขอเอียงนิดหนึ่ง เห็นไหมครับ แบบนี้ เมื่อโซลาร์เซลล์หยุดการทำงานนะครับหรือว่าไม่มีแสงมาตกกระทบตัวโซลาร์เซลล์นะครับ โคมไฟก็จะติดสว่างแบบนี้อัตโนมัติเลยอันนี้คือความง่ายนะครับแล้วก็ เป็นที่นิยมนะครับเพราะซื้อแล้วเนี่ย เรียกว่าติดแล้วใช้งานยาวๆได้เลยนะครับแบรนด์นี้เขารับประกันให้ด้วย1ปีนะครับสินค้าทุกชิ้นรับประกันให้ด้วย1ปีนะครับตัวนี้คือส่วนโคมนะครับแล้วมาดูส่วนต่อไป ที่ให้มาดำๆนี่แท่งๆเหล็กนะครับนี่คือเหล็กนะครับเป็นขายึดครับเป็นขายึดก็คือเป็นขาของโคมไฟนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านท้ายของเหล็กเนี่ยครับก็จะมี รูนะครับเป็น สำหรับยึดเข้ากับตัวต้นเสานะครับ หรือว่าจะเป็นชายคาบ้านนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะเอาไปยึด แนวอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีมุมของมันเองอย่างนี้ไม่ต้องไปดัดอะไรให้เขานะครับเขาดัดองศามาแล้วนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากการประกอบส่วนแรกก่อนนะครับ เรานำ ตัวขานะครับ เข้าไปยึดเข้าตัวในโคมนะครับ ตรงนี้นะครับต้อง ดูให้ดีนะครับว่าเราพลิกด้านผิดฝั่งหรือเปล่านะครับ เพราะ องศาของโคมนะนึกออกไหมจะต้องมีการเอียงขึ้นข้างบน เอียงขึ้นด้านบนนะครับ ถ้าเราติดผิดฝั่งมันจะเอียงลงล่างนะครับ โคมมันก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้ ถ้าอย่างนี้ก็คือมันก็ตลกตลกใช่ไหมครับ มันดูแล้วมันก็ไม่ถูกนะครับ สังเกตเห็นเคยเห็นไฟถนนถูกไหมครับ มันก็จะเอียงขึ้นนะ ถ้าเราเอียงให้ถูกต้องนะครับ ก็ต้องด้านนี้นะครับ ถ้าเราเอียงถูกต้องแล้วโคมมันก็จะเชิดหน้านิดหนึ่งแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ จะเชิดหน้าขึ้นแบบนี้ อันนี้คือถูกต้องนะ พอเราพิสูจน์แล้วว่าโอเค มุมด้านนี้ถูกต้องนะครับ เอาสกรูนะครับ สกรูที่แถมมาจะมี สกรูที่เป็นชุดสีดำนะครับ กับ ที่มีสีเขียวมีปุ๊ก แล้วก็มีตัวสกรูสีเงินด้วยนะครับ เดี๋ยวอธิบายนะครับว่าใช้ยังไง นะครับ ตอนนี้ถ้าเราจะยึดโคม เข้ากับตัวขานะครับ เราใช้วิธีการใช้สกรูสีดำสังเกตว่าพื้นมันดำใช้สกรูดำนะครับ เพื่อให้มันเข้ากันนั่นเองนะครับ เริ่มจากการร้อยเข้าไปนะครับ ผมร้อยผ่านด้านหน้านะ เพราะว่าผมอยากให้ด้านที่ผมมองเห็นเนี่ย มันดูแล้วมันไม่มีอะไรเกะกะนะ เขามีแหวนมาให้ด้วยนะครับ ก็ใส่แหวนด้วยนะ ใส่แหวนลงไป ประมาณอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็สกรูนะครับ ตัวเมียนะ ฝั่งนี้ตัวเมียเนี่ย ตัวน้องตัวเมียเนี่ย อันนี้ สามารถใช้มือบิดได้นะ เพราะว่ามีปีกข้างๆนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ ง่ายง่าย อันนี้คือง่ายมาก ท่านสามารถออกแรงบิดให้ตึงมือได้เลยนะ เพราะว่า เอาให้แน่นนะครับ หรือถ้าไม่แบบว่าถ้าเจ็บมือหรืออะไรสามารถใช้ไขควงนะครับ บิดย้ำเข้าไปอีกหน่อยเพื่อให้เกิดความ แน่นแข็งแรงให้ตึงๆ ไม่ต้องโคลงเคลงนะเอาประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ โอเค ทดลองดูแล้วถ้าเราวางองศามันก็จะประมาณนี้นะครับแบบนี้ นี่คือสมบูรณ์นะครับ perfect แบบนี้นะครับ ส่วนสกรูที่เหลือกับปุ๊กสีเขียวนะครับ ตรงนี้ส่วนปุ๊กสีเขียวเนี่ยหรือพลาสติกเขียวๆตรงเนี้ยเอาไว้ยึดกรณีถ้าพื้นที่เราจะไปติดตั้งเป็นพื้นปูนนะครับ ต้องใช้สว่านนำร่องนะครับ เอาปุ๊กยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาตัว แท่นเนี่ยวางนะครับ ตัวขาเนี่ยวางแล้วก็ขันด้วยสกรูเข้าไปขันตัวสกรูสีเงินลงไปแค่นั้นเองนะครับ2จุดนะครับ แข็งแรง นะครับ อยู่ยาวๆได้เลยนะครับ แข็งแรงนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ50 วัตต์ผมประกอบมาแล้วนะครับ เพื่อลดเวลานะผมประกอบมาให้แล้วนะครับ หน้าตาจะ เห็นไหมครับ ถ้าดู อย่างเงี้ยรู้สึกว่าคล้ายๆนะคล้ายๆจริงๆบางคนอาจจะบอกว่าเหมือนกันนะแต่จริงๆก็ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวนะครับเพราะ มีส่วนที่แตกต่างหนึ่งนะครับตัวเม็ด LED หรือตัวเม็ดโคมไฟนะครับ เห็นไหมครับ ตัว50วัตต์นะครับจะให้เม็ด LED ที่ใหญ่กว่า อารมณ์เหมือนหลอดไฟใหญ่กว่า สว่างกว่านะครับ สว่างกว่า แน่นอนก็ต้องใช้กระแสมากกว่านะครับตามมานะครับ อันที่2นะครับส่วนที่แตกต่างเลยนะครับมาดู โซลาร์เซลล์เอ๊ะทำไมด้านหลังเหมือนคล้ายๆถูกไหมครับแต่ถ้ามองดีๆแล้วนะครับฝั่ง50ฝั่งนี้นะ จะ ตัวขอบสีขาวนะครับ ขอบตรงนี้ครับขอบ กรอบขาวๆเงินๆตรงนี้ครับ จะเรียกว่าแทบเต็มขอบเฟรมสีดำนี้เลยนะครับส่วนตัว30จะมีช่องว่างอยู่นิดหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับ นั่นก็จะบอกว่าตัวโซลาร์เซลล์ของรุ่น50วัตต์นะครับให้มาใน ถ้ามองเป็นวัตต์นะครับให้มาที่ 5.5 วัตต์นะครับส่วนรุ่น30วัตต์ให้มาที่4วัตต์นะครับต่างกันที่ 1.5 วัตต์นั่นเองนะครับ จุดที่2ผ่านไปแล้วนะครับจุดแรกคือ เม็ด LED ที่ใหญ่กว่านะครับจุดที่2คือโซลาร์เซลล์ที่ใหญ่กว่าที่ให้กำลังวัตต์มากกว่า 1.5 วัตต์นะครับและ แบตเตอรี่ครับทีนี้นะครับ จุดที่3นะครับแบตเตอรี่ตัว30วัตต์นะครับให้มาที่ 3.5 แอมป์นะครับตัวนี้ให้มาที่ 3.5 แอมป์นะครับส่วน50วัตต์นะครับให้มาที่5แอมป์ นะครับ5แอมป์ มากกว่านะครับโอเคอันนี้คือจุดที่3ผ่านไปแล้วครับจุดที่4ยังมีนะครับผม ดูเผินๆตรงไหนนะลองมาดูเกมจับผิดภาพนะครับ เห็นอะไรไหมครับเห็นด้านล่างเห็นด้านล่างไหมครับตอนนี้ผมวางโคมในระยะเท่ากันเลยนะครับแต่ขาด้านล่าง50วัตต์ยาวกว่า ตัวโอเค สรุป เม็ด LED ใหญ่กว่านะครับ1อันที่2ก็คือโซลาร์เซลล์นะครับที่กำลังวัตต์มากกว่า3ก็คือแบตเตอรี่ที่กระแสมากกว่าและ4นะครับขายึดที่ยาวกว่านะครับ ส่วน50วัตต์และ30วัตต์นะครับมีข้อที่ใช้งานได้เหมือนกันดังนี้นะครับแนะนำที่ความสูงจากพื้นนะครับประมาณ 2-3 เมตรนั่นเองนะครับ 2-3 เมตรนะครับส่วน แสงสว่างนะครับสามารถคลุมพื้นที่ได้มากที่สุดคือ40ตารางเมตรครับ2รุ่นนี้เนี่ยการใช้งานพื้นที่ใช้งานเหมือนกันนะครับในเรื่องของความสูงติดตั้งและ ระยะกระจายแสงนะครับมีความใกล้เคียงกันหรือเรียกว่าจะเท่ากันก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลอง เปิดแสงให้ดูนะครับรุ่น30วัตต์และ50วัตต์มี2โทนสีให้เลือกนะครับก็คือโทนสีขาวและโทนสีเหลืองนะครับโทนสีขาวหรือโทนเย็นนะครับส่วนโทนสีเหลืองนะครับหรือโทนอุ่นนะครับสามารถเลือกได้นะครับในตะกร้าสินค้าสามารถเลือกได้ตามความชอบนะครับผมวันนี้ที่ผมเอามาวางนะครับผมนำทั้ง2โทนมาวางแล้วนะครับ ถ้ามองแบบนี้นะครับผ่านทางวิดีโอเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนนะต้องเรียนกันตามตรงว่าอาจจะไม่ได้ชัดเจนนะครับแต่ท่านนำไปติดตั้งนะครับในที่มืดท่านจะเห็นความแตกต่างนะครับตัว50วัตต์จะมีความสว่างมากกว่านะครับอันนี้คือ2โทนที่ผมบอกนะครับโทนสีขาวและโทนสีเหลืองนะครับ ตรงนี้เลือกได้ตามความชอบนะครับว่าชอบโทนแบบไหนนะครับหลายๆท่านนะครับถามกันมาหรือหลายๆช่องทางมีคอมเมนต์ถามกันมาว่า ถ้าติดสว่างอย่างเงี้ยติด นานขนาดไหนนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่า2รุ่นนี้นะครับระยะเวลาในการให้แสงสว่างอยู่ที่ประมาณ12ชั่วโมงเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองง่ายๆก็คือหลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินนะครับ2รุ่นที่ผมยกมา หลังจากพระอาทิตย์ตกดินนะครับจะสว่างถึงเช้า ก็คือหลังจากพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะครับ เริ่มเข้าสู่วันใหม่นะครับช่วงสัก6โมงพอแสงเริ่มขึ้นนะครับโคม ก็จะดับอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวผมทดลองยกโคมขึ้นนะครับแล้วโคมเจอแสงในห้องนี้นะครับมันก็จะดับเองอัตโนมัตินะครับแบบนี้ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับแบบนี้เลยนะครับใช้งานง่ายนะครับเห็นไหมครับไฟแสดงสถานะก็จะเปลี่ยนเป็นกระพริบนะครับให้รู้ว่าเนี่ยฉันกำลังชาร์จอยู่นะครับระยะในการชาร์จนะครับระยะเวลาในการชาร์จที่เหมาะสมคือ อย่างน้อยนะครับ6ชั่วโมงนะครับ4-6 ชั่วโมงนะครับแต่แนะนำที่6ชั่วโมงดีกว่านะครับถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าโดนแสงที่ เต็มวันได้ก็จะยิ่งดีนะครับยิ่งโดนมากนั่นหมายความว่าแบตเตอรี่ก็จะถูกชาร์จได้เต็มประสิทธิภาพมากกว่านะครับตรงนั้นเอง แบตเตอรี่เต็มนะครับก็จะอยู่สว่างได้ยันเช้านั่นเองนะครับ และขอเพิ่มเติมนะครับในกล่องนะครับมีคู่มือภาษาไทยมาให้ด้วยนะครับ คู่มือภาษาไทยนะครับมีระบุวิธีการ ติดตั้งนะครับวิธีการใช้งานมาแล้วนะครับเป็นลำดับขั้นตอนเป็นภาษาไทยเน้นรูปภาพมีลำดับขั้นตอน1 2 3มาให้แล้วนะครับใช้งานง่ายนะครับคู่มือดูง่ายนะครับรับรองว่าท่านใช้งานได้อย่างสะดวกแน่นอนนะครับแล้วฟังก์ชันสำหรับรุ่นนี้นะครับไม่มีโหมดที่ต้องรอให้คนเดินผ่านแล้วถึงติดนะครับรุ่นนี้ถ้าเรากดเปิดแล้วนะครับ มีฟังก์ชันเดียวคือถ้าโซลาร์เซลล์ทำงานโคมไฟจะดับ นะครับถ้าโซลาร์เซลล์อยู่ในที่มืดหรือว่าช่วงค่ำนะครับโคมไฟก็จะเปิดนะครับจะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปตลอดการใช้งานครับผม